สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามากิน ตำอันนี้นะคะ ตำเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ หรือว่าเส้นข้าวเปียกนั่นเองจ้ะทุกคนเคยกินกันไหมคะใครเคยกินบ้างเม้นมาได้นะคะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วจ้า มากินด้วยกันเลย ตำใส่นี่นะคะตำใส่หมูยอแล้วก็ ผักอันเนี้ย ผักขึ้นช่ายนะคะ ผักกินกับก็จะมี ผักบุ้งลวกแล้วก็กระหล่ำลวกแล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะคะเอาไว้ข้างล่างก็ได้เพราะว่าโต๊ะไม่ได้เปื้อนนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะตำใส่พริกแห้งแล้วก็พริกสดใช้มือกินเลยจ้าทุกคนมากินด้วยกันจ้าทุกคน อร่อยมากเลย ตำเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะหรือว่าเส้นข้าวเปียก หมูยอ นกมารอกินข้าวแต่ไม่ได้หุงข้าววันนี้ ใช้มือเลยเนาะกินคนเดียวไม่เป็นไร มาจ้ามากินด้วยกัน อร่อยมาก คล้ายๆ คล้ายๆตำขนมจีนเลยจ้ะ หมูยอ ใหญ่ๆเลย กะหล่ำ <coughs> กะหล่ำลวกนะคะ ใส่ไปเลย คิดว่าลวกกะหล่ำกินด้วยมันจะเข้ากัน เมื่อกี้แดดๆอยู่นะคะเมื่อไปละ แซ่บ หมูยอ นกมารอกินข้าว ไม่ได้หุงข้าว ทำไงดี ผักบุ้งลวกจ้ะ ใช้มือเลยจ้ะ กินคนเดียว สงสารนก นกมารอกินข้าวจ้ะ มะเขือเทศ ลวกผักบุ้ง ผักบุ้งลวกนี่กินด้วย เข้ากัน จริงตำใส่ก็ได้ <coughs> จริงตำใส่ก็ได้นะคะทุกคน เริ่มเผ็ดละ อร่อยจ้ะ ดีเข้าตาซะแล้วเนาะ อย่าลืมนะคะทุกคน ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย